สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel ในคลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับความเป็นมาของลมดำคู่พิฆาตครับ ส่วนจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ บ๊วยเถียวฮวง เป็นแค่เด็กผู้หญิงน่ารัก ล่าเริง แสวงหาความสนุกสนานเพลิดเพลินอยู่ตลอดเวลาครับ และได้รับความรักจากบิดามารดาตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่แต่ต่อมามารดาและบิดาทั้งสองได้ล่วงลับไป นางต้องถูกคนเลวร้ายข่มเหงรังแกอยู่บ่อยครั้ง อึ้งเอี๊ยะซือผู้เป็นอาจารย์ มีความเมตตาได้นำนางไปเลี้ยงดูที่เกาะดอกท้อครับ สอนให้นางเล่าเรียนศิลปวิทยาการ อันเป็นความรู้ทั้งปวง จากนั้นก็มีชายหนุ่มผู้หนึ่ง คนคิ้วดกหนา ดวงตาคมโต อยู่ในสำนักเดียวกัน ซึ่งก็คือตั้งเหี้ยงฮวง โดยเขามีศักดิ์เป็นศิษย์ผู้พี่ของนางครับ ทั้งสองคน ฝึกหัดเพลงอาวุธร่วมกันอยู่บ่อยครั้ง จนเกิดความสนิทชิดชอบกัน ในราตรีของฤดูชุนเทียนปีนั้น ใต้ต้นท้อที่ออกดอกงดงาม ตั้งเหี้ยงฮวงได้กอดรัดนางอย่างแนบแน่น ทั้งสองกลัวว่าอาจารย์จะตำหนิลงโทษ พอลักลอบได้เสียเป็นสามีภรรยากัน ตั้งเหี้ยงฮวงจึงบอกให้นางไปขโมยเอาคัมภีร์เก้าอิมมาครึ่งท่อน จากนั้นก็หลบหนีไปด้วยกันครับ ทั้งสองคน ฝึกฝนทนความยากลำบาก และอาศัยอยู่ในป่าเขาดงลึกเป็นเวลานาน พอออกจากภูเขาก็ท่องเที่ยวกันไปทั่วทุกแห่งหน สองสามีภรรยาใช้กำลังฝีมือและความสามารถต่อสู้กับผู้กล้ามากมาย และได้รับชัยชนะตลอดมาครับ จนกระทั่งได้ไปสังหารพี่ชายของกัวเต็งอัก ด้วยกลวิธีการต่อสู้ แล้วหันกลับมาทำร้ายกัวเต็งอัก จนเกิดความอาฆาตพยาบาท และจองเวรกันสืบมา คัมภีร์เก้าอิมจินเกงที่บ๊วยเถียวฮวงขโมยมานั้น เป็นเพียงแค่ครึ่งท่อนล่างครับ แต่ท่อนบนมีบทความกำกับพื้นฐานการเรียนวิชากำลังภายในไว้ ทั้งสองจึงไม่รู้เรื่องและฝึกฝนวิชาความรู้ต่อ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ลมดำคู่พิฆาตคิดกลับไปยังเกาะดอกท้ออีกสักครั้ง แต่ทั้งคู่ก็รู้ดีว่าต่อให้มีความรู้และความสามารถอีกสิบเท่า ก็ยังสู้กำลังเพียงสองนิ้วของอาจารย์ไม่ได้ เมื่อเห็นวิชาลี้ลับพิสดารจารึกไว้ในคัมภีร์อีกครึ่งท่อน จึงยอมเสียสละชีวิตและได้พากันกลับไป ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่า อึ้งเอซือผู้เป็นอาจารย์โกรธแค้นที่ทั้งสองคนพากันหลบหนีจึงจัดการหักเส้นเอ็นศิษย์ที่เหลือแล้วไล่ออกจากสำนักดังนั้นบนเกาะนี้จึงมีแต่อึ้งเอซือกับภรรยาและเด็กรับใช้ที่อาศัยอยู่ครับ ทั้งสองคนพากันขึ้นไปบนเกาะบังเอิญได้พบกับเหตุการณ์หลายอย่างเห็นศัตรูของอึ้งเอซือบุกโจมตีสำนักทั้งสองมองดูอย่างอกสั่นขวัญหายเห็นอึ้งเอซือจับศัตรูได้ทั้งหมดแล้วทรมานอย่างหนักทั้งสองคนหวนนึกถึงความเมตตาปราณีของภรรยาอาจารย์จึงคิดไปแอบดูหน้าอีกสักครั้งแต่สิ่งที่เห็นก็คือป้ายเซ่นไหว้ดวงวิญญาณภรรยาของอาจารย์ ทั้งสองรู้สึกอะไรยิ่งแต่ในระหว่างนั้น อึ้งเอซือรู้สึกตัวว่ามีคนจ้องมาที่ป้ายวิญญาณของภรรยาตนแต่อึ้งยงที่ยังเป็นทารกอยู่ณตอนนั้นพลันส่งเสียงร้องออกมาเสียก่อนจึงทำให้ทั้งสองคนหนีออกจากเกาะดอกท้อไปได้ครับ ตั้งเหี้ยงฮวงที่มองเห็นการต่อสู้อย่างดุเดือดของอาจารย์นับแต่นั้นมาก็รู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจจึงคิดว่า ความรู้เพียงส่วนเดียวของอาจารย์นั้นพวกเรายังเรียนรู้ไม่ถึงขั้นศัตรูของท่านอาจารย์ทั้งหมดก็ยังเทียบเทียมไม่ได้ดังนั้นทั้งสองจึงพากันไปจากแผ่นดินตรงง้วนเดินทางไปไกลแสนไกลจนกระทั่งเหยียบเข้าไปในทะเลทรายมองโก ตั้งเหี้ยงฮวงกลัวว่าจะมีคนมาขโมยเอาคัมภีร์ครึ่งท่อนนี้ไปจึงได้ซุกซ่อนเอาไว้กับตนและไม่ยอมให้บ๊วยเถียวฮวงอ่านดูแม้แต่น้อยครับเขาบอกกับนางว่าเมื่อเจ้าอ่านดูแล้วคงต้องฝึกฝนจนร่างกายได้รับความพิการดังนั้นเขาจึงสอนให้บ๊วยเถียวฮวงฝึกวิชากรงเล็บกระดูกขาวกับวิชาแส้มังกรเงินแทนที่อยู่ในคัมภีร์เก้าอิม และด้วยความพยายามมานะฝึกฝนตามคัมภีร์เก้าอิมจินเกงคนทั้งสองจึงได้มีความรู้ด้านกำลังฝีมือสูงเยี่ยมยากที่จะหาผู้คนจับได้ สองสามีภรรยาตั้งหน้ามานะฝึกฝนความรู้ทางกำลังเพลงอาวุธเป็นเวลาหลายสิบปีและออกท่องเที่ยวผจญภัยในที่ต่างๆไม่เคยพบศัตรูที่มีกำลังกล้าแข็งเท่าเทียม ผู้ที่มีความรู้เพียงสามัญพอรู้ความเคลื่อนไหวของทั้งสองเข้า ต่างก็พากันหลบหนีไปสิ้น ผู้กล้าหาญที่มีกำลังฝีมือและชื่อเสียงโด่งดังหลายคน ก็ต้องจบชีวิตเพราะน้ำมือของคนทั้งสองครับและเป็นจำนวนไม่น้อยด้วยทำให้สองสามีภรรยาคู่นี้เกิดความทะนงตนและลำพองใจยิ่งขึ้น ในที่สุดทำให้บรรดาผู้มีฝีมือทั้งหลายพากันมาประชุมใหญ่ที่ภูเขาห่วงซัวและรวมพลังการเข้าต่อสู้ประจันบาน บุคคลทั้งสองทำการต่อสู้กับผู้กล้าหาญทั้งกลุ่มนั้น ในการต่อสู้สองครั้งแรกตนได้รับชัยชนะแต่ครั้งที่สามเหล่าผู้มีฝีมือกลุ่มนั้นได้คนที่กล้าแข็งเพิ่มเข้ามาอีกหลายคนฝ่ายตนมีกำลังน้อยกว่าจึงได้รับบาดเจ็บกลับไป ทำให้คนทั้งสองต้องหลบซ่อนตัวอยู่ตลอดเวลาและอยู่อย่างเงียบเชียบตลอดสิบปีครับ และทำให้ไม่มีผู้ใดทราบข่าวคราวของคนทั้งสองอีกเลย และพากันเข้าใจว่าสามีภรรยาคู่นี้คงได้รับบาดเจ็บจนถึงแก่ความตายไปแล้ว อันวิชากรงเล็บมฤตยูหรือเราเรียกกันว่ากรงเล็บกระดูกขาวเก้าอิมนั้นล้วนแล้วแต่จารึกอยู่ในคัมภีร์เก้าอิมจินเกงครับ ตั้งเหี้ยงฮวงกับบ๊วยเถียวฮวงแม้จะเป็นสามีภรรยากันและมีความรักใคร่สนิทสนมกันแต่ว่าตั้งเหี้ยงฮวงนั้นไม่เคยยอมให้นางผู้เป็นภรรยามีโอกาสเห็นคัมภีร์เก้าอิมนี้เลยครับนอกจากว่าตนจะทดลองฝึกฝนและเล่าเรียนจนรู้แน่ชัดเสียก่อนแล้วค่อยถ่ายทอดให้กับภรรยาไม่ว่าบ๊วยเถียวฮวงจะพยายามอ้อนวอนประการใดตั้งเหี้ยงฮวงก็ไม่ยอมนำคัมภีร์ออกมาให้นางดูเมื่อบ๊วยเถียวฮวงไถ่ถามถึงสาเหตุข้อนี้ตั้งเหี้ยงฮวงก็บอกว่าคัมภีร์นี้มีอยู่สองตอนด้วยกันด้วยความรีบร้อนของเราเองจึงได้คว้าเอาตอนที่สองมาการทำสมาธิทางจิตการรวบรวมธาตุในกายของวิชานี้บันทึกอยู่ในตอนแรกถ้าเราให้เจ้าดูเดี๋ยวเจ้าจะเกิดความโลภในวิชานี้มากเกินไป และเอาวิชาที่จารึกไว้ในคัมภีร์นั้นมาฝึกฝนปฏิบัตินอกจากฝึกไม่สำเร็จแล้วยังมีผลร้ายต่อร่างกายอีกด้วย ตามที่อาจารย์สั่งสอนความรู้พวกเรามาเป็นเวลาหลายสิบปีนั้นเป็นความรู้พื้นฐานขั้นต้นแม้ว่าความรู้ทางกำลังภายในของคัมภีร์จะมีอยู่มากแต่ต้องอาศัยวิชาบางอย่างที่มีพื้นฐานเหมือนกับที่เราเคยฝึกฝนประกอบกันจึงจะฝึกหัดเล่าเรียนได้สำเร็จ วันเวลาผ่านไปมีอยู่คืนหนึ่งบนภูเขาร้างได้มีเจ็ดประหลาดแห่งกังหนำมาล้อมทำร้ายบ๊วยเถียวฮวงจนดวงตาได้รับความเจ็บปวดและได้รับความทรมานอย่างแสนสาหัสยิ่งนางแบ่งกำลังภายในออกต่อต้านพิษร้าย แม้ยังไม่ตายแต่ดวงตาของนางกลับบอดสนิทไปครับ ตั้งเหี้ยงฮวงที่คิดช่วยเหลือภรรยาจึงใช้กรงเล็บกระดูกขาวเจาะลงไปที่ร่างของเตียวอแชจนถึงแก่ความตาย แต่ตั้งเหี้ยงฮวงก็ถูกก๊วยเจ๋งแทงด้วยกระบี่สั้นจนตายไปตามกันครับบ๊วยเถียวฮวงอาศัยพายุฝนซัดกระหน่ำเปิดโอกาสให้นางอุ้มศพสามีแล้วหนีลงจากภูเขาไปได้ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นับว่าเป็นผลกรรมของนางที่ได้ฆ่าพี่ชายของกัวเต็งอักและยังทำร้ายดวงตาของกัวเต็งอักจนบอดสนิท ตลอดชีวิตของนางไม่เคยสร้างความดีนางเองจดจำไม่ได้ว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาต้องทุกข์เข็ญลำบากสักเพียงไหนและจดจำไม่ได้อีกว่าเคยฆ่าคนไปแล้วจำนวนเท่าใด เหตุการณ์บนภูเขาร้างคืนนั้นกลับจดจำได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนดวงตาของนางมืดมัวมองไม่เห็นแม้แต่แสงเดือนในระหว่างที่ตั้งเหี้ยงฮวงจะตายก็ได้บอกกับนางว่าเคล็ดลับของคัมภีร์อยู่ที่หน้าอกตอนนั้นฝนตกกระหน่ำลงมานางอุ้มศพของสามีลงจากภูเขาไป อีกทั้งในตาของนางก็ยังมองไม่เห็นสิ่งใด ขอดีที่ไม่มีผู้ใดไล่ติดตามมา นางเดินฝ่าฝนอันโชกโชน อุ้มร่างของสามีในอ้อมอก หัวใจรู้สึกสะท้านยิ่ง ตั้งเหี้ยงฮวงที่มีฝีมือยอดเยี่ยม กับสิ้นชีพลงอย่างง่ายดาย นางกระชากกระบี่สั้นที่ฝังจมอยู่ในท้องของสามีออกมา และลูบคลำไปที่ด้ามกระบี่ สัมผัสได้ถึงรอยสักที่เป็นตัวหนังสือสองคำว่า เอี้ยคัง บ๊วยเถียวฮวงรู้สึกตัวว่ากำลังอยู่ท่ามกลางทะเลอันเวิ้งว้างเปล่าเปลี่ยว นางลูบคลำทุกส่วนบนร่างกายของสามี ขณะที่ฝนตกเปียกชุ่ม แต่นางเต็มไปด้วยความรุ่มร้อน ดังเพลิงกำลังเผาผลาญ ที่แท้บนหน้าอกของสามีนาง ใช้เข็มสักเป็นตัวหนังสือเล็กๆ นี่คือเคล็ดลับของคัมภีร์เก้าอิมจินเกงครับ นางใช้กระบี่สั้นชำแหละแล่เนื้อที่หน้าอกของสามีออก แล้วหมักดองหนังเนื้อนี้ไม่ให้เน่าเปื่อย และนำติดตัวอยู่ตลอดเวลา นางหลบซ่อนอยู่ภายในถ้ำ เพราะกลัวว่าจะถูกเจ็ดประหลาดแห่งกังหนำค้นพบ เวลานั้นนางฝึกฝนความรู้เพิ่มเติม และหวังใช้กรงเล็บกระดูกขาว เอาชนะศัตรูให้จงได้ นางคิดว่าการไม่เข้าใจกำลังภายใน ย่อมทำลายร่างกายของตนเอง แต่ทำลายก็ทำลายไป ไม่ว่าอย่างไง นางคงฝึกฝนวิชาความรู้จนสำเร็จได้ วันเวลาล่วงเลยผ่านไป นางรู้สึกหิวโหยยิ่ง ทันใดนั้น ก็ได้ยินเสียงผู้คนและกองม้าจำนวนมาก เดินผ่านข้างถ้ำไป เสียงที่พูดกันเป็นภาษาแมนจู แผ่นดินใต้กิมก๊กครับ นางจึงเดินออกไปไต่ถามคนพวกนี้ พร้อมกับขออาหารกิน ไต้อ๋องผู้ควบคุมทหารม้า สงสารนางยิ่งนัก จึงรับเลี้ยงนางและนำตัวนางมาพักในวัง แล้วให้นางเป็นผู้กวาดสวนดอกไม้อยู่ท้ายวังครับ ในเวลากลางคืน นางก็จะแอบฝึกฝนวิชาความรู้เพิ่มเติม ทำเช่นนี้เป็นเวลาหลายปี โดยไม่มีผู้ใดดูออก แต่คนทั้งปวงต่างพากันเข้าใจว่านางเป็นหญิงตาบอดที่น่าสงสาร มีอยู่คืนหนึ่ง อ่องน้อยผู้ดื้อซุกซน ได้เข้ามาค้นหาไข่นก และบังเอิญเห็นนางฝึกฝนแส้เงินอยู่ จึงลบเล้าอ้อนวอนให้นางสอน นางเลยสอนให้สามกระบวนเพลง อ่องน้อยผู้นี้ฉลาดยิ่งนัก สอนท่าไหนก็กระทำได้อย่างน่าพิสดาร นางก็สอนจนเพลิน และไม่ว่าวิชาความรู้อันใด ก็ถ่ายทอดให้โดยไม่ปิดบังครับ เพียงแต่ให้อ่องน้อย ปฏิญาณตนว่าจะไม่บอกเรื่องนี้แก่ผู้ใด เวลาผ่านไปอีกหลายปี ไต้อ๋องจะเดินทางไปยังแผ่นดินมองโก นางจึงขอติดตามไปด้วย โดยอ้างว่าจะไปไหว้ที่ฝังศพของสามี ในตอนแรก นางตั้งใจที่จะไปแก้แค้น แต่เนื่องจากนางตาบอด และถูกหลอกว่ามีเจ็ดบรรพชิตชวนจินอาศัยอยู่แถวนั้น จึงได้แต่ถอนตัวกลับมา เมื่อนางกลับมาที่วัง ก็ลอบขุดอุโมงค์ให้เป็นที่ฝึกฝนวิชาความรู้ ส่วนวิชากำลังภายใน ถ้าไม่มีผู้แนะนำก็ไม่สามารถฝึกฝนได้สำเร็จ นางพยายามที่จะฝึกฝน อาศัยแต่กำลังแรงที่มีอยู่อย่างมุ่งมานะ ทันใดนั้น ลมปราณภายในกายก็เดินไปถึงจุดศูนย์แล้วไม่กลับคืนมา ร่างท่อนล่างของนางจึงขยับเขยื้อนไม่ได้ครับ นางฝึกฝนวิชาจนธาตุไฟในร่างกายสลายตัวไปจนหมด ถ้าก๊วยเจ๋งไม่วิ่งเข้ามาหานางถึงในอุโมงค์ นางก็คงอดอาหารตายอยู่ในอุโมงค์นี้แล้วครับ และนี่ก็คือประวัติความเป็นมาของลมดำคู่พิฆาตครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับความเป็นมาของลมดำคู่พิฆาต แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ